คุณเคยคิดไหมคะว่า กษัตริย์ที่ไม่ได้มาจากราชวงศ์ดั้งเดิม จะสามารถพลิกโฉมอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน ให้กลายเป็นมหาอำนาจการค้าที่โลกต้องจับตาได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวของเจ้านครอินทร์หรือสมเด็จพระอินทราชา ผู้ใช้การทูตเชิงเศรษฐกิจกับมังกรใหญ่อย่างราชวงศ์หมิง เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งมหาศาลให้กับกรุงศรีอยุธยา จนกระทั่งความมั่งคั่งนั้นต้องแลกมาด้วยโศกนาฏกรรมเลือดที่สะพานป่าถ่าน อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะคะ เพราะประวัติศาสตร์ตอนนี้กำลังจะเผยความลับของรากฐานแห่งความรุ่งเรืองของอยุธยาที่แท้จริงค่ะ สมเด็จพระอินทราชา มหาบุรุษ ผู้พลิกโฉมอยุธยาสู่มหาอำนาจการค้าแห่งสุวรรณภูมิ ส่วนที่ 1 บทนำ การสืบค้นและทำความเข้าใจพระนามอันซับซ้อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นและน่าทึ่งของกษัตริย์ ผู้พลิกโฉมกรุงศรีอยุธยาในยุคบุกเบิก นั่นคือสมเด็จพระอินทราชา หรือที่นักประวัติศาสตร์รู้จักกันในพระนามเดิมว่า เจ้านครอินทร์ พระองค์คือพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 6 แห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ผู้ทรงครองราชย์ในช่วงปีพศ 1952 ถึงประมาณ 1967 หรือ 1972 ในฐานะกษัตริย์ผู้สืบเชื้อสายจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ เจ้านครอินทร์ไม่ได้แค่มาเพื่อช่วงชิงบัลลังก์จากราชวงศ์เดิมเท่านั้นค่ะ แต่พระองค์เป็นเหมือนรากแก้วที่หยั่งลึกและมั่นคงให้กับอยุธยาทำให้รัฐนี้สามารถก้าวผ่านความขัดแย้งภายในที่ยืดเยื้อมาสู่ความเป็นรัฐที่รุ่งเรืองด้านการค้ากับนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจักรวรรดิจีนสมัยราชวงศ์หมิง ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ และการเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคนั้นเลยทีเดียว การที่เราจะศึกษาพระราชประวัติของสมเด็จพระอินทราชา จึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้ชีวประวัติกษัตริย์พระองค์เดียวค่ะ แต่เป็นการทำความเข้าใจถึงกลไกการเปลี่ยนฐานอำนาจในยุคอยุธยาตอนต้น นโยบายการปกครองหัวเมือง เพื่อสร้างเสถียรภาพ และที่สำคัญที่สุดคือ การทูตเชิงเศรษฐกิจที่นำพาความมั่งคั่งมาสู่ราชอาณาจักรอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ความสับสนในพระนาม ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปกว่านี้ค่ะ เราต้องเคลียร์ประเด็นสำคัญหนึ่งก่อนนะคะ นั่นคือพระนาม สมเด็จพระอินทราชา ที่ปรากฏซ้ำในประวัติศาสตร์อยุธยาหลายครั้ง ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนได้ แต่เมื่อเราพูดถึงกษัตริย์ลำดับที่ 6 แห่งอยุธยา เรากำลังหมายถึง สมเด็จพระนครินทราธิราช หรือเจ้านครอินทร์ โดยมีช่วงเวลาครองราชย์ประมาณ 15 ปีตามพงศาวดารไทย ไปจนถึง 20 ปีตามบันทึกของชาวต่างชาติ หลักฐาน 3 ประการสำคัญค่ะ การทำความเข้าใจพระราชประวัติของพระองค์ อาศัยหลักฐานหลักสำคัญ 3 ประการค่ะ พวดเท่าไว้ตุริยักเตมะเติมนีอี โชมาซีมิวซานกุยชิงพร้อมมีอีเตอร์ตู้เอิดปุยเฮาปีปีปีอี พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา แน่นอนว่าเป็นแหล่งข้อมูลหลักของฝ่ายไทย แต่ต้องไม่ลืมว่าเอกสารเหล่านี้มีลักษณะที่อาจมีการปรับปรุงเพื่อความชอบธรรมทางการเมืองของผู้ชนะ บันทึกของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะบันทึกของเยเรเมียส ฟานวัลลิต พ่อค้าชาวฮอลันดา ซึ่งแม้จะมาในภายหลัง แต่ก็ได้ให้ข้อมูลระยะเวลาครองราชย์ที่แตกต่างออกไป เอกสารจีนสมัยราชวงศ์หมิง หรือหมิงสือลู่ และนี่คือหลักฐานที่ทรงพลังที่สุดค่ะ เพราะเป็นบันทึกร่วมสมัยที่ออกพระนามถึงพระองค์ตั้งแต่ครั้งยังเป็นราชกุมารผู้ครองเมืองสุพรรณบุรี และยืนยันความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างราชสำนักจีนกับราชสำนักอยุธยา ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาทางอำนาจและการค้าในยุคของพระองค์ ส่วนที่ 2 ปฐมบทแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ จากนครสุพรรณสู่ราชบัลลังก์อยุธยา สมเด็จพระอินทราชา หรือเจ้านครอินทร์ทรงมีเชื้อสายอันเข้มแข็งค่ะ ท่านทรงเป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 ขุนหลวงพะงัว กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีฐานอำนาจอยู่ณเมืองสุพรรณบุรี ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีหลักฐานบ่งชี้ว่า พระชนนีอาจมีเชื้อสายจากราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยด้วย ซึ่งการรวมเชื้อสายของสองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นี้เอง เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้พระองค์สามารถรวมศูนย์อำนาจได้ในภายหลัง ขั้วอำนาจแห่งสุพรรณบุรี ก่อนการขึ้นครองราชย์ที่กรุงศรีอยุธยา เจ้านครอินทร์ทรงเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งถือเป็นเมืองลูกหลวงที่มีความสำคัญทั้งทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจอย่างยิ่ง การที่พระองค์ทรงมีฐานอำนาจเข้มแข็งที่สุพรรณบุรีทำให้พระองค์ทรงเป็นขั้วอำนาจที่สำคัญ คู่กับอำนาจของราชวงศ์อู่ทอง หรือละโว ที่ครองบัลลังก์อยุธยาอยู่ในขณะนั้น เป็นการถ่วงอำนาจที่ตึงเครียดตลอดเวลา พระร่วงไปเมืองจีน การปูทางด้วยการทูต เหตุการณ์ที่โดดเด่นที่สุดในยุคปฐมวัยของเจ้านครอินทร์และเป็นกุญแจไขความสำเร็จของพระองค์ในภายหลังคือ การเสด็จไปเยือนราชสำนักจีนสมัยราชวงศ์หมิง เมื่อปีพ.ศ. 1914 หรือค.ศ. 1371 ตามที่ปรากฏในบันทึกหมิงสือลู่ ในครั้งนั้น พระองค์เป็นหัวหน้าคณะทูตอยุธยา เข้าเฝ้าจักรพรรดิหมิงไท่จู หังหวู่ ในครั้งนั้น เอกสารจีนออกพระนามว่า เจ้าเย่นกูหมาน ซึ่งแปลว่า เจ้าอินทรกุมาร หรือเจ้าชายอิน ความสำคัญของการไปจีนอยู่ตรงไหน การรับรองจากมหาอำนาจ การที่กษัตริย์อยุธยาส่งพระราชโอรสชั้นสูงไปเป็นหัวหน้าคณะทูต เป็นการแสดงถึงความสำคัญของความสัมพันธ์กับจีน และการได้รับพระราชไมตรีจากจักรพรรดิหมิงไท่จู่ในครั้งนั้นทำให้เจ้านครอินทร์ทรงได้รับการรับรองและยกย่องจากมหาอำนาจในภูมิภาค ซึ่งกลายเป็นลมใต้ปีกที่ช่วยเสริมความชอบธรรมในการขึ้นสู่ราชบัลลังก์อยุธยาในภายหลัง แม้จะเป็นการช่วงชิงอำนาจก็ตาม มรดกทางเศรษฐกิจ การเสด็จไปจีนยังเป็นที่มาของตำนานพระร่วงไปเมืองจีนที่เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่า พระองค์อาจจะทรงได้นำเอาเทคนิคการทำเครื่องสังคโลก ซึ่งเป็นเครื่องเคลือบดินเผาชั้นดีของจีน กลับมายังสยามด้วย ซึ่งนี่คือการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศให้สามารถผลิตสินค้ามีมูลค่าสูงสำหรับส่งออกในยุคต่อมา การช่วงชิงราชบัลลังก์และการเปลี่ยนฐานอำนาจ พ.ศ. 1952 ในช่วงปลายรัชสมัยของสมเด็จพระรามราชาธิราช กษัตริย์แห่งราชวงศ์อู่ทอง พระองค์ทรงประสบปัญหาความขัดแย้งกับขุนนางผู้ใหญ่คือ เจ้าพระยามหาเสนาบดี เมื่อขุนนางผู้นี้เกิดข้อพิพาทและหนีไปสวามิภักดิ์กับเจ้านครอินทร์ที่เมืองสุพรรณบุรี จึงเป็นโอกาสทองของราชวงศ์สุพรรณภูมิ การรัฐประหารทางการเมือง เจ้าพระยามหาเสนาบดี ได้ทูลเชิญเจ้านครอินทร์ยกทัพเข้ายึดกรุงศรีอยุธยา โดยมีฐานอำนาจและพันธมิตรที่เข้มแข็งจากหัวเมืองฝ่ายตะวันตกและเหนือ ที่สนับสนุนราชวงศ์สุพรรณภูมิ การยึดอำนาจจึงเป็นไปอย่างราบรื่น สมเด็จพระรามราชาธิราชทรงถูกปลดจากราชบัลลังก์ การสถาปนาราชวงศ์สุพรรณภูมิอย่างสมบูรณ์ การขึ้นครองราชย์ของเจ้านครอินทร์ภายใต้พระนามสมเด็จพระอินทราชา จึงเป็นการยุติความขัดแย้งและการแย่งชิงอำนาจระหว่างสองราชวงศ์อู่ทอง สุพรรณภูมิ ที่ดำเนินมาตั้งแต่การสถาปนากรุงศรีอยุธยา และเป็นการสถาปนาอำนาจของราชวงศ์สุพรรณภูมิให้เป็นที่ยอมรับอย่างเด็ดขาดและยาวนาน
ส่วนที่ 3 พระราชกรณียกิจ การสร้างรัฐให้เข้มแข็ง ด้วยการค้าและการทหาร เมื่อสมเด็จพระอินทราราชาเสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะสร้างเสถียรภาพภายในประเทศ และยกระดับสถานะของอยุธยาในเวทีระหว่างประเทศ ให้เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในคาบสมุทรสุวรรณภูมิ นโยบายการปกครองหัวเมืองและการคานอำนาจ หลังจากขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงดำเนินนโยบายกระจายอำนาจไปยังพระราชโอรสอย่างเป็นระบบ เพื่อควบคุมหัวเมืองสำคัญ และป้องกันการก่อกบฏของขุนนางท้องถิ่น เจ้าอ้ายพระยา พระราชโอรสองค์โต โปรดให้ไปครองเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นฐานอำนาจเดิมของราชวงศ์ เจ้ายี่พระยา พระราชโอรสองค์รอง โปรดให้ไปครองเมืองแพรกศรีราชา หรือเมืองสัน หัวเมืองสำคัญในการควบคุมพื้นที่ภาคกลางตอนบน เจ้าสามพระยา พระราชโอรสองค์เล็ก โปรดให้ไปสร้างเมืองใหม่ชื่อว่า เมืองชัยนาท ต่อมาคือเมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านทางเหนือ ที่มีความสำคัญในการควบคุมอดีตอาณาจักรสุโขทัย การที่พระองค์ทรงให้พระโอรสสามพระองค์ไปครองเมืองลูกหลวงและหัวเมืองเอก เป็นการแสดงถึงความพยายามที่จะรวมศูนย์อำนาจให้ขึ้นตรงต่อกษัตริย์ และเป็นการถ่วงดุลอำนาจกับกลุ่มขุนนางเดิมในอยุธยาอย่างชาญฉลาด ทำให้ราชสำนักมีความมั่นคงทางการเมืองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การรวมสุโขทัยและขยายอำนาจสู่ดินแดนเหนือ ในรัชสมัยนี้ อาณาจักรสุโขทัยภายใต้ราชวงศ์พระร่วง ได้อ่อนแอลงจนเกือบเป็นรัฐบรรณาการของอยุธยาแล้วค่ะ สมเด็จพระอินทราราชาทรงใช้ทั้งความสัมพันธ์ทางเครือญาติจากฝ่ายพระมารดา และพระราชอำนาจในการแทรกแซงกิจการภายในของสุโขทัยอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่มีการผนวกอย่างสมบูรณ์ในรัชกาลนี้ แต่การส่งพระโอรสคือเจ้าสามพระยา ไปครองเมืองชัยนาท พิษณุโลก ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของสุโขทัยในยุคหลัง แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะรวมสองอาณาจักรเข้าเป็นหนึ่งเดียวอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นก้าวแรกของการรวมแผ่นดินสยามอย่างแท้จริง การทูตเชิงเศรษฐกิจ อยุธยาในยุคทองของการค้ากับจีน ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับราชสำนักจีน ที่สร้างไว้ตั้งแต่ครั้งยังเป็นเจ้านครอินทร์กลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ค่ะ ระบบจิ้มก้อง Tribute System สมเด็จพระอินทราราชาทรงใช้ระบบบรรณาการหรือจิ้มก้องกับจีนอย่างสม่ำเสมอ การส่งคณะทูตไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงหลายครั้งในรัชสมัยของพระองค์ทำให้กรุงศรีอยุธยาได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล การค้าที่รัฐให้การสนับสนุน การค้าในระบบจิ้มก้อง เป็นการค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษี และได้รับการคุ้มครองจากจีนทำให้สินค้าของอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นของป่า ของหายาก และสินค้าหัตถกรรม สามารถเข้าสู่ตลาดจีนได้โดยตรง ซึ่งเป็นการสร้างความมั่งคั่งให้แก่ราชสำนักโดยตรง การหลั่งไหลของความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์อันดีนี้ยังทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยีและช่างฝีมือ การขุดค้นกรุพระปางวัดราชบูรณะ ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยถัดมา แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เช่นเครื่องทองราชูปโภค ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าส่วนหนึ่ง เป็นผลพวงมาจากการค้ากับจีนในยุคของสมเด็จพระอินทราราชานี่เอง วิกฤตการณ์การทูตกับจำปา ยังมีหลักฐานจากหมิงสือลู่ที่ระบุว่าจักรพรรดิหยงเล่อเคยมีสุภสารมาถึงเจ้านครอินทร์เพื่อให้ส่งตัวราชทูตของอาณาจักรจำปาที่ถูกทัพอยุธยาจับกุมคืนไปด้วย การที่จักรพรรดิจีนเข้าแทรกแซงกิจการภายในของอยุธยา แสดงให้เห็นถึงการยอมรับสถานะความเป็นรัฐราชูปถัมภ์ของจีน เพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางการค้าที่มหาศาล กล่าวได้ว่า ถ้าพระเจ้าอู่ทองคือผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระอินทราราชาคือผู้สร้างความมั่งคั่ง และสถานะทางการเมืองให้กับอาณาจักรในเวทีโลกอย่างแท้จริง พระองค์พาอยุธยาเข้าสู่ยุคแพ็กซินิกา หรือสันติภาพภายใต้ร่มเงาของจีนอย่างเต็มตัว ส่วนที่ 4 ปัจฉิมวัยและโศกนาฏกรรมสะพานป่าถ่าน การสวรรคตและความขัดแย้งในการสืบราชสมบัติ สมเด็จพระอินทราราชาทรงครองราชย์ได้ประมาณ 15-20 ปี และเสด็จสวรรคตด้วยพระชนมายุประมาณ 65 พรรษา แม้จะไม่มีรายละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับการสวรรคต แต่เหตุการณ์ที่ตามมาได้นำไปสู่วิกฤตการณ์การสืบราชสมบัติครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อยุธยา เมื่อพระราชบิดาสวรรคต พระราชโอรสทั้งสองพระองค์ที่ครองเมืองใหญ่อย่างเจ้าอ้ายพระยา ผู้ครองเมืองสุพรรณบุรี และเจ้ายี่พระยา ผู้ครองเมืองแพรกศรีราชา ต่างยกทัพจากเมืองของตนเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา เพื่อชิงราชบัลลังก์ ยุทธหัตถีเองสะพานป่าถ่าน พ.ศ. 1967 การเผชิญหน้าของสองกองทัพเกิดขึ้นที่บริเวณสะพานป่าถ่าน ซึ่งเป็นสะพานที่สร้างข้ามคลองบริเวณทุ่งประตูข้าวเปลือก ณ ที่นี้ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจที่สุดในพระราชวงศ์คือ เจ้าอ้ายพระยา และเจ้ายี่พระยา ต่างยกพลเข้ามากรุงศรีอยุธยา เพื่อแย่งชิงราชสมบัติ จึงเกิดการชนช้างกันขึ้นที่สะพานป่าถ่านจนสิ้นพระชนม์ทั้งสองพระองค์ การกระทำยุทธหัตถีครั้งนี้ ถือเป็นการตัดสินพระทัยที่เด็ดเดี่ยวและโหดร้ายที่สุดของทั้งสองพระองค์ เพื่อตัดสินว่าใครจะได้ครองราชย์โดยไม่ต้องให้ไพร่พลต้องรบราคาฟันกันจำนวนมาก แต่ผลลัพธ์คือการสิ้นพระชนม์ของราชทายาทผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ทั้งสองพระองค์พร้อมกัน นักประวัติศาสตร์บางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า เหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่แค่การต่อสู้โดยบังเอิญ แต่มันอาจเป็นผลพวงมาจากการจัดวางตำแหน่งของสมเด็จพระอินทราราชา ในสมัยที่พระองค์ให้พระโอรสไปครองเมืองต่างๆ ซึ่งสร้างความไม่ชัดเจนในลำดับการสืบราชสมบัติ จนนำมาสู่การตัดสินปัญหาด้วยคมดาบเช่นนี้ การขึ้นครองราชย์ของเจ้าสามพระยา เมื่อเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยาสิ้นพระชนม์ในสนามรบ เจ้าสามพระยาพระราชโอรสองค์ที่ 3 ซึ่งทรงครองเมืองชัยนาท พิษณุโลก จึงเสด็จเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาและขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 พระองค์ทรงสร้างวัดราชบูรณะและวัดมหาธาตุขึ้นในบริเวณที่พระเชษฐาทั้งสองพระองค์สิ้นพระชนม์ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลและฝังพระศพ การขุดค้นกรุพระปรางวัดราชบูรณะในภายหลัง ได้ค้นพบเครื่องทองราชูปโภค และโบราณวัตถุล้ำค่าจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความมั่งคั่งของอยุธยาในยุคทองของการค้ากับจีน ในรัชกาลของสมเด็จพระอินทราราชา ที่ส่งต่อมายังรัชกาลถัดไป
ส่วนที่ 5 การวิเคราะห์เชิงลึกและบทสรุปทางประวัติศาสตร์ บทบาทต่อการเมืองยุคอยุธยาตอนต้น สมเด็จพระอินทราชา เจ้านครอินทร์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างของอาณาจักรอย่างแท้จริงค่ะ 2. การสิ้นสุดความขัดแย้ง พระองค์ทรงยุติการแข่งแย่งอำนาจระหว่างราชวงศ์อู่ทอง และสุพรรณภูมิที่ยาวนานเกือบศตวรรษได้อย่างเด็ดขาด 3. การรวมสุโขทัยเข้ากับอยุธยา ทรงเป็นผู้วางรากฐานและกำหนดทิศทางให้สุโขทัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา โดยการส่งพระโอรสไปปกครองเมืองสำคัญในดินแดนเหนือ ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของการรวมแผ่นดินสยามอย่างแท้จริง ในรัชสมัยต่อมา มรดกที่ทิ้งไว้ รากฐานแห่งความรุ่งเรือง แม้ว่าช่วงเวลาครองราชย์จะค่อนข้างสั้น แต่สมเด็จพระอินทราชา ได้ทิ้งมรดกสำคัญไว้ 3 ประการค่ะ 1. ราชวงศ์ที่มั่นคง ทรงสถาปนาราชวงศ์สุพรรณภูมิให้มั่นคง จนสามารถสืบราชสันตติวงศ์ต่อมาได้อีกยาวนาน 2. ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ การค้าขายกับต่างชาติ โดยเฉพาะจีน ได้วางรากฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งให้กับอยุธยา จนกลายเป็นมหาอำนาจทางการค้าในศตวรรษต่อมาค่ะ 3. กษัตริย์ผู้มีวิสัยทัศน์ การเดินทางไปยังราชสำนักจีนตั้งแต่ยังเยาว์วัยทำให้พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับความสำคัญของการค้าและการทูตเหนือกว่าการทำสงครามแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้าอย่างยิ่งในยุคนั้นค่ะ สรุป สมเด็จพระอินทราชา เจ้านครอินทร์จึงทรงเป็นมากกว่าเพียงกษัตริย์ผู้ได้ราชบัลลังก์มาจากการรัฐประหาร แต่ทรงเป็นนักการเมืองที่ชาญฉลาด และนักเศรษฐศาสตร์ผู้มีวิสัยทัศน์ ผู้ใช้อำนาจ และพันธมิตรทางการค้ากับจีน เป็นเครื่องมือในการสร้างเสถียรภาพภายในประเทศ และเปลี่ยนผ่านกรุงศรีอยุธยา ให้เป็นรัฐชาติที่ทรงอำนาจและมั่งคั่ง ในยุคอยุธยาตอนต้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าการสวรรคตของพระองค์จะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมแห่งการสืบราชสมบัติที่ผสานป่าฐาน แต่การสิ้นพระชนม์ของพระราชโอรสทั้งสอง กลับทำให้เจ้าสามพระยา ผู้สืบทอดราชบัลลังก์ได้กลายเป็นผู้สร้างความรุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรม และขยายอาณาเขต จนอยุธยาก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความยิ่งใหญ่ ได้อย่างแท้จริงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวของสมเด็จพระอินทราชา เจ้านครอินทร์กษัตริย์ที่เริ่มต้นจากการชิงอำนาจ แต่จบลงด้วยการสร้างรากฐานที่มั่นคงทางการค้า และเศรษฐกิจให้กับอยุธยา อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เรื่องราวในประวัติศาสตร์ มักซับซ้อนและเต็มไปด้วยชั้นเชิงการเมืองที่น่าทึ่งเสมอเลยใช่ไหมคะ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของอยุธยาแบบนี้ และอยากติดตามบทวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นอีกเรื่อยๆ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์พอดแคสต์ตอนนี้ออกไปให้เพื่อนๆที่สนใจประวัติศาสตร์ได้รับฟังกันนะคะ ทุกการสนับสนุนของคุณ คือกำลังใจสำคัญที่จะทำให้เราได้ค้นคว้าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ มาเล่าให้ฟังอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ